สวัสดีค่ะ น้ำหนึ่ง Melbourne นะคะ Pretty Thing นะคะ วันนี้ก็เป็น Day สี่แล้วนะคะ ก็วันนี้น้ำก็จะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับกฎแรงดึงดูดนะคะสำหรับใครที่ทำตามตั้งแต่ Day หนึ่ง Day สอง Day สาม ก็มาเจอกันวันนี้นะคะ อย่าลืม ทำการบ้านที่น้ำให้ไปด้วยนะคะ ก็แล้วก็หากทำแล้วก็ชีวิตประสบความสำเร็จแล้วก็อย่าลืมมารีวิวให้แก่กันฟังนะว่าชีวิตคุณใช้กฎแรงดึงดูดแล้วเป็นยังไงบ้างนะ ก็วันนี้น้ำก็จะเริ่ม สอนเกี่ยวกับสามหัวข้อหลักๆเลย ซึ่ง หัวข้อแรกที่ที่น้ำสอนไปก็คือเกี่ยวกับอ่าเกี่ยวกับวันแรกคือให้ไปเคลียร์จิตเคลียร์ใจตัวเอง สิ่งต่างๆที่มันอยู่จิตใต้สำนึกเราหรือว่าสิ่งด้านลบๆตั้งแต่อายุสี่สิบปีห้าสิบปีตั้งแต่เราเจอมาหรือว่าอายุกี่ปีให้ไปเคลียร์ให้หมดนะคะ แล้วก็ วันนี้อ่าวันที่หนึ่งคือเคลียร์จิตขอโทษตัวเองอย่างใช้ความรู้สึกขอโทษอย่างสำนึกรู้คุณแบบขอโทษแบบทัดร่างกายตัวเอง อันนี้คือวันที่หนึ่งใช่ไหมคะ พอขอโทษเสร็จให้ขอโทษแค่วันที่หนึ่งปุ๊บวันที่หนึ่งหลังขอโทษเสร็จสิบ สิบอย่างในร่างกายปุ๊บ ให้ขอบคุณสิบอย่างในร่างกายทำเช้าเย็นนะคะ จะได้เห็นผลไวแล้วก็พยายามฝึก control อารมณ์ของตัวเองทั้งวันให้เป็นอารมณ์บวกค่ะทั้งวันเลยโอเคไหม วันที่สองก็นำพูดเกี่ยวกับให้ตื่นมาขอบคุณตัวเองเหมือนเดิมสิบอย่าง แล้วก็ให้ขอบคุณสิ่งต่างๆเพิ่มอีกสิบอย่างในห้องพลังงานในห้องนอนของเราทุกๆอย่างหมอนที่นอนที่ให้ความอบอุ่นกับเรานะคะ วันนี้คือวันที่สองวันที่สามน้ำให้ขอบคุณตัวเองสิบอย่างทำเหมือนกันแต่หากใครอยากได้ผลไวทำเช้าเย็นก่อนนอนนะคะ ก็คือตื่นมาทำเลยอย่าเพิ่งแตะมือถือเนาะแล้วก็ วันที่ สามขอบคุณตัวเองสิบอย่างปุ๊บแล้วก็ให้ขอบคุณ พ่อแม่ ปู่ย่าตายายเราหรือว่าใครที่เคยเลี้ยงดูเรามานะคะยิ่งเราให้ความรู้สึกสำนึกรู้คุณมากเท่าไหร่ใช้ความรู้สึกขอบคุณอย่างจากใจจริงมากเท่าไหร่นั่นคือการเห็นผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะหากคุณใช้แค่คำพูดหรือว่าใช้คิดว่าคุณแค่ลองด้วยปากเปล่าไม่เห็นผลแน่นอนเสียเวลาทำเปล่าๆโอเคไหมคะวันนี้น้ำก็จะมาสอนเจาะลึกไปอีกว่า ควรให้เห็นภาพยังไง นัก อ่าเขาเรียกว่ากฎระดับโลกที่เขาใช้กันอ่ะเขาใช้กันยังไงวันนี้น้ำจะมาเจาะลึกให้ฟังนะคะก็คือมีสาม สามขั้นตอนเลยขั้นตอนแรกคือ talk with yourself นะคะคือการเติมพลังงานคำพูดดีๆให้กับร่างกายเราสิ่งต่างๆที่เราเจอเรื่องลบๆเมื่อหลายล้านปีของเราอ่ะมันไม่ดีใช่ไหมคะแต่ว่าหากเราเริ่มพูดแล้วก็เริ่มใส่คำพูดดีๆให้กับร่างกายเราใช่ไหมมันก็จะทำให้สิ่งที่ไม่ดีเริ่มจางลงแล้วเราสิ่งดีๆมันจะเข้ามาแล้วมันทำให้พอเราผ่านยี่สิบเอ็ดวันนี้ไปเราจะเริ่มดึงดูดแต่สิ่งที่เราอยากได้เข้ามาได้อย่างง่ายดายทำไมถึงต้องยี่สิบเอ็ดวันเพราะการยี่สิบเอ็ดวันมันคือการทำซ้ำแล้วก็การทำซ้ำจะทำให้เราติดเป็นนิสัยเองโดยอัตโนมัติแล้วอนาคตเราจะได้ไม่ต้องปรับเปลี่ยนอะไรอีกโอเคไหมคะชีวิตคุณก็จะดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น อันที่หนึ่งคือพยายามตัวอย่างเช่น น้ำจะคอยพูดกับตัวเองว่า เหมือนเหมือนว่าในสิ่งที่เราอยากได้อะไรเงี้ยสมมติน้ำอขอเงิน รัฐบาลที่นี่ไปใช่ไหมคะ หากใครดูสตอรี่น้ำก็จะรู้ว่าน้ำขอเรื่องอะไรโอเคไหมคะ หากใครไม่ดูไม่รู้เรื่องก็ย้อนกลับไปดูใหม่ น้ำก็จะขอเงินรัฐบาลน้ำเห็นภาพว่าขอแบบเขาเรียกว่าน้ำได้เงินตัวนี้มาช่วยเหลือของน้ำได้แล้วได้มาแล้วขอบคุณมากขอบคุณขอบคุณขอบคุณเงี้ยน้ำได้เงิน rent relief มาช่วยเหลือน้ำแล้ว หกพัน ดอลน้ำได้เงิน rent relief มาช่วยเหลือเพื่อนน้ำแล้ว หกพัน ดอล น้ำได้เงินตัวนี้มาช่วยเหลือเพื่อนน้ำแล้ว คือตอนนี้ตอนที่ตอนที่พูดใส่คำให้ตัวเองอะน้ำยังไม่ทันได้เขาเรียกอะไรยังไม่ทันได้เงินตรงนี้นะ แต่น้ำจินตนาการแล้วก็ เพิ่มความรู้สึกไปก่อนว่าเราได้แล้วรู้สึกขอบคุณ รู้สึกให้ด้วยใจจริง รู้สึกขอบคุณที่เฮ้ยฉันได้มาแล้วฉันขอบคุณมากอะไรเงี้ยให้ใช้ความรู้สึก ให้มันให้ใช้เป็นประมาณอย่างนี้ หรือว่า หากใครไม่รู้ว่ามันคือความรู้สึกยังไง อย่างเวลาคุณรู้สึกขอบคุณมากที่เวลามีคนช่วยคุณ เวลาคุณเดือดร้อนจริงๆอ่ะรู้สึกอืมเออล้นมันคือความรู้สึกนั่นแหละใช้ความรู้สึกอย่างนั้นโอเคไหม อันที่สองคือ visualization คือภาพที่อยู่ใน image ในหัวของเราจินตนาการที่อัลเบิร์ตไอน์สไตน์บอกว่าจินตนาการสำคัญกว่าความรู้คุณก็ให้ใช้อย่างนั้นเลย คือน้ำจินตนาการว่าเห็นภาพตัวเองได้นิพาวัน สามพัน ดอล พานุวัฒน์ สามพัน ดอล สุภัตรา สามพัน ดอล สุมิตรา สามพัน ดอลอย่างเงี้ยน้ำทำอย่างเงี้ยวนทุกครั้งตอนตื่นนอนและก่อนหลับ ซึ่งมันคือการเห็นภาพว่าเราได้แล้วอะไรเงี้ยเราเอาภาพที่ที่เราเคยได้อันที่หนึ่งมาแล้วว่าเราได้แล้วเงี้ยเรารู้สึกได้แล้วขอบคุณนะฉันได้แล้วฉันดีใจมากดีใจมากอะไรเงี้ยให้ส่งความรู้สึกอย่างนี้ให้เห็นภาพอย่างนี้ไปนี่คืออันที่สองนะคะ และอันที่สามคือ อ่าสวมการเป็นนะคะ act it เอ้ยไม่ใช่ act at it คือสวมบทบาทการเป็นเลยกินมันเข้าไป คือแบบสวมมันการเป็นเข้าไปเลยแบบ ตัวอย่างอันนี้น้ำจะเอาตัวอย่างของปลอยตีชดา มิสทิฟฟานี่ไทยที่ใครๆก็รู้จักใช่ไหมคะ ตอนที่เขายังไม่ดังที่เมืองจีนอ่ะ เขาเคยมาให้สัมภาษณ์ เขาบอกว่าเขาอ่ะ ตอนที่ยังไม่ได้ดังเมืองจีนอ่ะ เขาสวมการเป็น เขาแบบ เห็นภาพจินตนาการว่าเขาได้ไปดังที่เมืองจีน ได้ไปเดินที่พรมแดนที่เมืองจีนแล้ว เขาทำท่ายังไง เขายิ้มยังไง เขาสวมการเป็นและวันที่เขาได้ไปเดินที่เมืองจีนจริงๆ ที่ไปดังที่เมืองจีนจริงๆ เขาบอกว่าภาพทั้งหมดเนี่ยเขาไม่ได้เขาไม่ได้ได้มาอย่างแบบ ฟุกๆเขารู้แล้วว่าเขาต้องได้ เพราะว่าเขาเคยเขาสวมบทบาทการเป็นทั้งหมดแล้วเห็นไหมคะ คนระดับ top top ระดับดังๆ ระดับรวยร้อยล้านเขาจะใช้ กฎแรงดึงดูดกันทั้งนั้นเลย ซึ่งเมืองไทยไม่มีสอน ขอบอกว่า มีแค่บัณฑิตอยู่ที่ที่ที่น้ำไปเรียนที่ครูบัณฑิต มาจากต่างประเทศเนาะเขาก็มาสอนที่ไทย แล้วก็ครูคนครูคนอื่นๆก็ไปใช้ แล้วก็ทำให้ชีวิตรวยร้อยล้านพันล้าน ซึ่งประเทศไทยในคลาสเรียนน่ะน้ำยังไม่ค่อยได้ยินที่ไหนสอนเรื่องกฎแรงดึงดูดนะคะ ยังไม่ค่อยได้ยินเหมือนว่าให้สอนว่า เราคิดดีๆ อยากได้อะไรคิดยังไม่มีใครสอนพวกนี้นะ น้ำอะ ไม่กล้ามาสอนหรอกถ้าน้ำไม่ได้เอาไปใช้จริงถูกปะน้ำไปใช้จริงแล้วเห็นผลแล้วก็ดึงเงินเข้ามาหาตัวเองกี่แสนก็ว่าน้ำก็เล่าให้ฟังแล้วโดยที่แบบไม่ได้มาฟรีๆไม่ได้ลงทุนอะไรเลย และก็ ก็เลยพอตัวเองรอดแล้วก็เลยอยากจะแชร์ให้คนอื่นได้รอดบ้าง ก็เลยพยายามมาอัดคลิปแล้วก็สอนคนอื่น ให้แบบ ได้อย่างที่เราได้ น้ำเริ่มสอนคนรอบตัวของน้ำแล้วพอประสบความสำเร็จปุ๊บน้ำก็เริ่มมาสอนคนทั่วโลก กัลยาณมิตรทุกคน เพราะน้ำก็อธิษฐานตั้งจิตขอให้คนที่เป็นกัลยาณมิตรของน้ำหรือว่าคนที่บุญเสมอกัน มันต้องเจอกันอยู่แล้ว ถ้าเกิดคุณเจอคลิปน้ำแล้วก็ทำตาม แสดงว่าคุณอะตื่นรู้แล้ว แล้วคุณก็หมดเวรหมดกรรมจากอันเก่าไปที่เรียบร้อยแล้ว ก็คือ สามข้อนะ อันแรก พูดดีๆ กับตัวเองเติมคำพูดดีๆตัวเองน้ำจะพูดตัวกับตัวเองเสมอว่า you so beautiful you create that girl you um เขาเรียกว่าอะไรอะ you แบบ you รวยแบบไอฉันอนุญาตให้เธอรวยร้อยล้าน คือน้ำพูดกับตัวเองในกระจกนี้ ใครรักใครหลง เธอเป็นคือพยายามพูดดีอะไรที่เราอยากให้เป็นอะ ใส่มันเข้าไปด้วยความรู้สึกแล้วก็แบบทัชมันจริงๆ อันที่สองเห็นภาพเลย เห็นภาพจินตนาการน้ำจะใช้กับตัวเองโดยการที่แบบว่าถ้ากลับไทยปีหน้า ตัวเองตั้งใจที่จะแบบจะซื้อรถให้คุณป้าอ่าโฟวินสี่ประตูเป็นล้านคือในสมองคือคิดไว้หมดแล้ว แล้วก็ ให้คุณป้าอีกคนนึงเป็นรถอ่าเขาเรียกว่าอะไรรถเก๋งสักคันงบล้านอะไรเงี้ยแล้วก็ให้คุณป้าอีกคนนึงที่เขามีรถอยู่แล้วแต่ว่าจะซื้อเขาเรียกว่าอะไรซื้ออาจจะเอาเงินสดให้เขาประมาณเนี้ยในสิ่งที่น้ำจินตนาการน้ำเห็นภาพแล้วน้ำมีความสุขมันเกิดขึ้นจริงแล้วอะไรเงี้ยจะซื้อรถสปอร์ตให้พี่ชายจะซื้อบ้านให้ตัวเองและแฟน ราคากี่ล้านน้ำเขียนไว้หมดเลยว่าหนึ่งล้านหกล้านเจ็ดล้านแปดล้านสิบล้านคือตัวเองจะเขียนแล้วก็เขียนไว้ให้ให้ตัวเองเห็นนะคือโปรแกรมในเข้ามาในสมองตัวเองพอโปรแกรมเยอะมันจะดึงดูดเข้ามาเอง หากคุณใช้อย่างเงี้ยแล้วก็ใช้แล้วก็พยายามไม่ต้องคิดเรื่องลบพยายามที่น้ำบอกว่าตัดข่าวได้ตัดไปเลยที่เรื่องลบๆไม่ใช่เราไม่ฟังข่าวฟังได้ข่าวดีๆแต่ข่าวลบๆมันไม่ต้องฟังเพราะว่ามันจะทำให้คุณอ่ะดึงดูดแต่อย่างนั้นอย่างใครที่แบบฟังข่าวอุบัติเหตุบ่อยๆหรือว่าอะไรเงี้ยคุณเวลาขับรถไปถึงไม่เกิดขึ้นกับตัวคุณอ่ะแต่คุณจะเห็น คุณลองสังเกตดูในชีวิตคุณคุณจะเห็นเกิดอุบัติเหตุที่บ่อยมาก หรือไม่แม้กระทั่งคำนินทาหากคุณไปร่วมนินทาเขาน้ำบอกเสมอว่ามันคือคุณได้อรรถรสปุ๊บมันคือตัวคุณอ่ะจะวนกลับมาอยู่ในลูปเดิมสักวันคุณก็จะเจออย่างนี้ ตัดได้ตัดนะคะเรื่องพวกนี้มันไม่ใช่ดีต่อมันไม่มันไม่ได้เป็นผลดีต่อตัวคุณเองถึงน้ำก็เป็นหนึ่งในที่ชอบนินทาแบบเขาเรียกว่ามันมันสนุกอะไรเงี้ยกับเพื่อนแต่ มันไม่ได้ดีเป็นผลดีกับเราพอเรามาเจอกับตัวเองเราเราแบบเราช็อกอะเรารับไม่ได้ในสิ่งที่เขาคนอื่นมาว่าเราอะไรเงี้ยซึ่ง ตัดได้ตัดเราไม่ต้องไปฟังเรื่องลบๆในหนึ่งวันของคุณอะ control แต่เรื่องดีๆและก็น้ำพูดเสมอห้าคนที่อยู่ในรอบตัวคุณอะคุณพยายามหากใครลบหากคนที่เป็นในครอบครัวคุณอะที่พูดลบอะคุณก็แค่ กำลังเปลี่ยนชีวิต ขอขอขอแบบอะไรเงี้ยคือแบบสมมุติถ้าเป็นลูกคุณก็แบบแม่กำลังเปลี่ยนชีวิตลูกหรือว่า แม่หรือว่าใครที่ก็บอกเฮ้ยมึงทำทำไมอะไรเงี้ยหรือว่าใครที่เป็นผู้ใหญ่ที่มาแบบพูดกับเราไม่ดีแล้วก็บอกอย่างเงี้ยหนูกำลังเปลี่ยนชีวิตลูกเอ้ยกำลังเปลี่ยนชีวิตแม่เดี๋ยวหนูจะทำให้ดูอะไรเงี้ยคือพูดไปเลยดีความโชคดีของน้ำอยู่อย่างนึงคือน้ำแบบอยู่ที่ต่างประเทศซึ่งน้ำไม่ได้ มีเรื่อง gossip อะไรอย่างนี้เลยเพราะว่ามันดีมากน้ำอยู่ต่างประเทศไม่มีการ gossip อะไรแน่นอน ก็เลยไปได้ไกลแล้วก็ไปได้ไวด้วยแล้วก็ การน้ำตัดละครไปเลยละครหลังข่าวปกติชอบดูซีรีส์เกาหลีมากเลิกตัดแล้วค่ะเริ่มตัดแล้วเพราะคิดว่าตัวเองควรจะโฟกัสอะไรที่แบบอยากให้เกิดขึ้นซะมากกว่าก็เลยตัดสิ่งต่างๆก็คืออยากพัฒนาตัวเองน้ำเริ่มเรียนมากขึ้นเริ่มค้นหาความสุขที่ตัวเองเรียนและสามารถมาแบ่งปันคนอื่นได้ไหมน้ำอยากจะมาแบ่งปันให้ฟรีๆเลยนะคะเพราะว่าน้ำอยากแต่ว่าตัวน้ำต้องเรียนเสร็จนั้นน้ำต้องปฏิบัติและน้ำต้องได้ผลลัพธ์ก่อนน้ำถึงจะเอามาแชร์ให้ทุกคนฟังนะเพราะว่า มันจะได้เขาเรียกว่าอะไรตัวทุกคนจะได้ได้อย่างที่น้ำได้มันคือ มันคือกุศลมันคือบุญที่ยิ่งใหญ่ที่น้ำคิดนะมันคือการให้และน้ำมีความสุขอะซึ่งสิ่งนี้น้ำคือน้ำค้นมาตลอดว่าน้ำสุขเพราะอะไรน้ำก็เลยรู้ว่ามันคือนี่คือความสุขของน้ำและน้ำอยากทำให้ทุกคนซึ่งถ้ามันดีแล้วก็สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณได้ภายในยี่สิบเอ็ดวันถ้าคุณทำตามอย่างที่น้ำพูดเป๊ะเป๊ะเป๊ะ ดีแล้วคุณก็แค่แชร์ให้กับคนที่เขายังอยู่โลก ที่ยังไม่รู้เรื่องนี้ให้เขาได้รับรู้ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่คุณปู่ย่าคุณหากปู่ย่าคุณหรือพ่อแม่คุณเขาไม่ถูกจริตกับคุณน้ำให้เขาไป search หาครูบัณฑิตหรือครูรุ้งหรือครูสิตาดูนะคะกฎแรงดึงดูดซึ่งลองฟังดูว่าคนอื่นเขาสร้างตนมาจาก ศูนย์หรือว่าติดลบสี่สิบล้านอะครูครูสิตาของครูน้ำอะ ตอนนี้รวยเป็นร้อยล้านเพราะว่าเขาจิตตั้งต้นเขาคือการให้คุณแค่แชร์คลิปน้ำมันก็คือการให้แล้วถ้าเกิดแต่ว่ายังไม่น้ำไม่ได้อยากให้คุณแชร์นะรอให้คุณเห็นผลก่อนแล้วคุณรู้สึกว่ามันดี รู้สึกว่าในสิ่งที่น้ำมาพูดมาสอนนะมันดีแล้วมันดีต่อคุณแล้วคุณทำแล้วมันเห็นผลอะ ก็ลองแชร์ให้คนอื่นด้วยนะคะก็วันนี้ วันนี้เป็น day สี่นะคะทำตามหากใครที่มาทีหลังไม่รู้เรื่อง ก็ให้ย้อนกลับไปตั้งแต่ day หนึ่งน้ำทำเป็นอัลบั้มไว้เลยนะ วันนี้วัน day สี่แล้วแล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดทำครบที่น้ำสอนปุ๊บก็ไปเจอกันพรุ่งนี้เนาะ day ห้า ก็ทำกันจนถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดโอเคไหมคะแล้วก็ น้ำจะเริ่มบอกเคล็ดลับ secret ให้ให้รู้ว่าสุดท้ายแล้วคุณชอบอะไรความสุขลึกๆหรือว่าสิ่งที่คุณอยากเป็นในอนาคตคืออะไรโอเคไหมคะงั้นก็วันนี้ สิบสองนาทีแล้วเนาะวันนี้มาแค่นี้นะคะแล้วก็หากใครที่เป็นเพื่อนกันใน Facebook ก็กดไลค์กดแชร์ให้น้ำด้วยนะเพราะว่าน้ำ สอนแบบเรียวแล้วก็ได้คุยพูดคุยกันแล้วก็ตัวต่อตัวเลยในในใน Facebook ทักทายกันได้นะคะ งั้นวันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย ปิดก่อน
คืออะไร?